ก็โอเคนะครับ วันนี้ เอ่อ
What? What the fuck?
อยู่กับผมโก เอ่อโกเกโกทูนะฮะ เราก็ได้ห่างหายจากการทำ Free Fire ไปนานเลยนะฮะ วันนี้ผมว่าผมน่าจะมาทำเอ่อพวกแนวแกล้งมั้ง น่าจะแกล้งแหละอืม
What? What the fuck?
แต่ว่าจะไปแกล้งเน็ตหลุดในสี่สี่ดีกว่าครับเหมือนเน็ตหลุดอะ <laughs> เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ ชอบเล่นเกาะสวรรค์มากกว่า งั้นเดี๋ยววันนี้เราสักสองตาพอละอ่าเดี๋ยวตัดไปเข้าไปในเกมก่อนนะ ไป มา เราก็ได้เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะดูคน <laughs> มีคน ดูดิ ทุกคน มีคนยืนเหมือนเราด้วย แบบไม่ไปช่วยใครเลยอ่ะ <laughs> ผมมายืนนิ่งเลยไง งั้นเดี๋ยวแบบ แบบว่าทีเนี้ย ถ้าแบบว่าเสียงคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ไม่มาช่วยเนาะ
What? What the fuck?
โอ้ยโอ้ยมีสาวด้วย โอ้ยอยากอืม ดูดิอยากมีแฟนจังเลย ไอ้แต่ต้องกดรายงานแน่เลยพวกเขาเนี่ย ไม่ใช่หนึ่งล้านมาสี่เลย กันได้เลย รับประกันเลย ตาที่สองนะตาที่สอง เดี๋ยวประมาณสักตาที่สามตาที่สี่เดี๋ยวผมค่อยเล่นแล้วกัน แต่จะเล่นถนัดหรือไม่ถนัดอันนั้นก็แบบ ไม่รู้นะ <laughs> ก็ตอนนี้แบบว่าชาร์จแบตอยู่ด้วยมันเลยแบบ มันเลยจะแหลกๆหน่อย เอาไป <laughs> เอาเอา โอ้ เย้คนนี้แต่งชุดแต่งชุดเท่จัง โหน่าจะเติมเติมน่าจะเยอะอยู่มั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนเติมเยอะ เคยเติมก็แค่ห้าสิบตอนที่แบบในอีเวนท์ที่แบบเติมแล้วได้อะไรนะได้ลิงอ่ะ ที่ตอนนั้นน่ะเราก็แบบว่าไม่ได้เติมอีกเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนะก็เพราะว่าฝนตกอยู่ โหเครื่องร้อนจี๋เลย เดินทีเนี่ยกระตุกเลย มันก็ออกจะแหลกๆนะ เดี๋ยวต้องปรับกราฟิกหน่อยแล้ว หรือว่าตอนนี้ยังมาตรฐานอยู่แล้ววะ อาจจะอ่า
But it's too late now. I remember you and me.
อันนี้ก็
All day,
First
all night,
มากกว่า
we'd stay up,
แนวป้อมเลย
it felt so right. We were so young, we were so dumb. Hook up, we were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never enough.
Double kill.
Play your guitar, you'd show me your wall. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart. Way too much fun out in the sun, orbit when it's gone. Took you to prom.
Double kill.
ผมว่าไม่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่า สักสองเกมก็พอแล้วมั้ง สักสองตาที่เราจะมาเล่นนะ เพราะมันก็แบบแทบจะไม่ไหวแล้ว แค่เดียวอะ แบบแหลกมาก บอกตรง
First blood.
Double kill.
อืม ผมก็แบบไม่พูดพูดไม่ค่อยเก่งด้วยประเด็นนะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อหรืออาจจะตัดต่อน้อยนะฮะ ผมก็แบบว่าพยายามแบบ จะพูดให้ได้เยอะที่สุด <coughs> ผมไม่ใช่คน พูดเก่งนะ เพราะมันไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ก็เลยแบบ อืม กำลังใจตอนนี้ในการทำ YouTube แบบแทบไม่มีเลย คือว่าแบบคนดูแบบไม่ค่อยมีเลย คือว่า ไม่เป็นไร เราจะไปไหน
First blood. Double kill. Triple kill.
บอกแล้วผมเล่นกากกระจายกากกากกากใช่ เดี๋ยวผมจะลองตัดต่อแบบพวกที่แบบ อืมแบบพวกแบบเอ่อคลิปแนวแกล้งอะไรเงี้ย ถ้าแบบไปเจอคนปากแซ่บๆหน่อยก็ ผมก็จะลองทำดูนะ ไม่รู้ว่าจะจะออกมาดีหรือเปล่านะการตัดต่อของผม แต่ก็ต้องลองดู
First blood.
งั้นเดี๋ยวแบบว่า ผมตัดไปเกมต่อไปเลยแล้วกันนะ มานะวันตอนนี้คือแบบ ได้มาเกมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะ อย่าบอกนะว่านายก็เป็นเราอะ หืม คืนนี้เราหมุนได้แบบอิสระเลย เพราะว่าไงเขาก็ไม่รู้กันอยู่แล้ว แต่คือจะรู้ตรงที่แบบว่ามันไม่ขึ้นว่าสัญญาณสัญญาณหาย เอ้าชนะกันเร็วจังอ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเมื่อกี้ หายหมดตี้เลยปะ ในวิสองวิอะ คลิกเท่ากับโง่เหรอ โอ้โห ชื่อโคตรฮาเลยนะ What What the fuck คลิกเท่ากับโง่บ้าไปแล้ว
ไปไปไป
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไป ไม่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 อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฝั่งนู้นตายเร็วจัง เสียชีวิตเอ้ย วิ่งออกนอกวงเหรอ เฮ้ย <laughs> น่าจะได้อยู่มั้ง แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นแล้วมั้ง ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย ผมว่าไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้เล่นแล้ว เอาเถอะ เผื่อว่าเขาแบบอ่อนให้เหมือนเราไง
ไปไปไป
ผมว่าเขาน่าจะมาโหดแบบจริงๆโหดกันประมาณตาที่สาม ถ้าแบบตาที่สามไม่น่าใช่ก็ผมว่า โอ้เลยอะ <laughs> อะไรครับเนี่ย อ๋อฮะ ไม่ใช่ละนั่นแหละ มันมีจำพวกนึงอะนะ โอ้โอ เลยนะโอ้ เอาดิ
Hello, my name is
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้องเพลงอะไรวะ
Hello, Hello,
ฮัลโหลด้วย
Hello.
ฮัลโหล
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.
แล้ว
You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
แนะนำ เครื่องใหม่ครับ แล้ว นี่เรามาตอนที่สาม
They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
กำลังมา ใช่ไหม เพราะว่าอะไรเป็น ตาสีเหลืองได้ไหมฮะ สีเหลือง ว่า แล้ว
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall.
ช่วย เว้ย
Try to live, get it all, you got one life to pop.
กูจะตายห่าแล้ว
Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now.
ดู เดี่ยวแพ้แก
Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
เครื่องร้อนแป๊บนึง
They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
First blood.
Don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. Just full of jealousy. This legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at
Double kill.
เอ้า อะไรครับ
To the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it.
โอ้ เครื่องแหลกจนแบบ อื้อหือเปิดแอร์ก่อน พักไม่ถึงชั่วโมงเลย
Call me offensive even though
ฉันอยากได้ปืน
อยากได้ปืนเหรอ ซื้อสิ
ตามมา
ไม่ตาม ก็ตะเกียว
ช่วยด้วย
ช่วย ตรงนี้กระโดดออกไม่ได้ ตรงไหนกระโดดออกได้มั่ง
First blood. ช่วยด้วย
Injuries, mentally and physically. Studied them religiously, so now I'm making history. And people only to me, they don't want a victory. Bad enough to get a seat, they just go
Double kill. Double kill.
เดี๋ยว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 ก็เอาละครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่จะไปผมเอ่อมี clan ให้เข้า clan ผมก็จะเลเวลสองแล้ว ไม่ค่อยขยันทำไม่ค่อยขยันทำทัวร์นาเมนต์เพราะว่าคนมันน้อยเกินไป แถมคนเก้าวันก็ผมเอง ไอคนที่แบบหนึ่งชั่วโมงที่แล้วก็น้องผมเอง ก็มีกันอยู่แค่สามคน <laughs> งั้นก็ไปจริงๆละ บาย